ว่าบาลอนว่าวะ ไปช่วยบนดีป่าวะ
กูซูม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  อ้าวกูไม่เห็น
สวัสดีครับผม stream ทุกวันนะครับช่วงสี่ทุ่มนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่า
เอออัพอีเลยอัพอีเลยแล้วเดี๋ยวกูอัพ ดับเบิลยูแล้วมึงพุ่งไปเดี๋ยวกูวางแถบสองอันตายเอาเซน
โอเคไอเมฆ แพทิออน
เดี๋ยวกูวางคิดิกเดี๋ยววางคิดิกด้วย
แพทิออนคือทันเดิลว่ะ แล้วก็เอมเบซ่าคือเทสว่ะไอเมฆ
มันเล่นดีมันมันเล่นดีแล้ววะ
<laughs> เออ
ขอ ดับเบิลยูละเอาจริงด้วย เนี่ยเดี๋ยวมันมาปุ๊บมึงพุ่งกูวางแถบอย่างน้อยได้ครึ่งหลอดมันก็ได้แฟดเหรอวะ
โอเค สักพักมันเห็นแถบมึงตรงนั้น
ไม่เห็นหรอกมันเดินนี่อยู่แล้ว
อีโลแพทอีโลโกโดนอยู่แล้ว
เออมันยังเดินทางนี้เชื่อกูเหอะเอ้า
เป็นไงล่ะ เด้อไม่มี skill ดึงเลยทีนี้
ไม่เป็นไรเวลเวลเวลสองเวลสองเวลสองตีคลิปเวลสอง
ตียังไงอ่ะเฮีย
ทำไมถึงไม่เดินทางนั้นวะไอ้เหี้ยมึงไม่คิดจะช่วยป่าฟาร์มเลยเหรอวะ
เอาตีดิ
เว็บกูแบบภาพวิญญาณหลายตัวมากอะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เข้าวะ
เฮ้ย
เอาไปแล้วถัง มันก็ได้เว้ย เข้ามาดิ อะไรอ่ะ กูแฟดแล้วนี่กูตายจากอะไรอีกอ่ะ ตายยังพอทนไม่ที่คิวกูพอเลย กูก็ต้องไปนอนวะ
เอาปะ
ด็อกเตอร์เดี๋ยวว่าด็อกเตอร์อากาศาวะ ขอเถอะวะขอเถอะวะ ขอบคุณครับรอ
โดนไปดิโดนไปดิ
เนี่ยเราคีปตรงนี้กูไม่ตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คีปเราดีนะเดี๋ยวกูค่อยกลับมาเอา โอ้ได้แล้วพังแล้ว
เอาเลยว่ากูก็มาแล้วเนี่ย
วางแผนอย่างดีเลยสัตว์คีปกูพัง
เรียกปู
บอกของไม่ได้ว่ะเฮ้ยเว็บมัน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 ฟูตลิงอ่ะช่วยหน่อยดิ
เรียกกูกำลังจะไปกลางเลยขอไปกลางได้ปะ
โอเคไปเลยไปเลยไปเลยมันมันเข้าป้อมแล้ว
โอ้มีวอร์ดเฮีย ไม่มีเนี่ยว่ะ วอร์ดตรงนี้ เอดึงไปละ แต่น่าจะมีอีก ลองหนนะทวิตอะ
เอ้ยมันหายตัว
ตรงนี้ เฮ้ย
เอ้ย
แล้วโดนด้วย
โอ้ถ้าเมื่อกี้โดนแผดแล้วเท่เลยเท่จัด
แล้วโดนด้วยไอ้โหโปเกิน
สู้ไม่ได้นะเนี่ย
รออะไรอะ
นอกจากว่ามันจะโดน E กับ Q แล้วก็ W ด้วยอ่ะ
ถ้ากูมีอันติก็ชิลเลยตอนนี้
จริงเลย
เข้ามาดิ โอ้เฮีย
โง่จริง โง่จริงและโง่มากด้วย ให้กูคิมเลยไหม
เฮ้ยใจเย็น โอ้โหให้เพื่อนกูหน่อยก็ได้ เอ้ยตายเหอะ
ดึงมากูไปกูมา
เทสเวลเจ็ดแล้วกูเวลห้า
ถ้าเมื่อกี้มันบาสถ้าเมื่อกี้มันบาเทอร์จู่มึงนะกูว่าหัวร้อนอยู่อะ
บาสโคนเหรอ
คีดิก
แล้วบาสคืออะไร
บาเทอร์อะ
อ๋อแม่งพี่ไอ้เหี้ย
<laughs> มุกกูแม่งขำแมนยูอีกแล้วอะ
โอ้ลึกลึกลึกจัดไอ้ อุ้ยรักแฟด แลดฟัก I'm coming I'm coming
ถ้าเป็นวันธรรมดาเวลานี้กูก็จะนั่งอยู่คนเดียวใน
coming
Discord
coming I'm fucking coming
มีทวิตป่ะตรงนั้นอะ
ไม่รู้ว่ะ มีเพื่อน
เฮียแล้วไอ้เหี้ยไปทำอะไรจะแย่
โอ้โหเฮียโดนแฟด
โอเคกูน่าน่าจะไม่เฮียละ กูโดนปิงวะเนี่ย ไม่น่าโดนหรอกเพราะว่าทุกทีเวลานี้
แฟด
เอ ดี ซี มันก็ยังไม่มากันเนี่ย
อุ้ยทันไอ้เฮียแฟด ทันโดก็แฟดแล้วเมฆกูมากูมา ทันโดทำไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มันยืนแอคเว้ยมันยืนแอคแบบกูกูกูแบบตายแน่ๆอ่ะ มีซูมอ่ะเอาหน่อยดิ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
เอายังไม่โดน มันแอคทำไมวะเฮียทันเดอร์อะ
เออ
ไปชนะบ้างดิไม่ไหวละ
แม่งยืนแอคค่าอะไรวะเมื่อกี้มันถ่ายแบบเหรอ
ยืนนิ่งด้วยนะ
เออ
นิ่งจัดเลย
อะไรอ่ะ pose pose เงี้ยเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้ข้ามไปอีกไหมข้ามไปอีกไหม
จริงป่ะไป
อย่าแถบอย่าแถบกูชัวร์
อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่เหยียบปะ
แถบกูอยู่ตรงนี้
เฮ้ยทันโดไอ้เหี้ยทารอนมาเมฆ โดนตันเมฆกับดัก โอ้โหอติกูไม่มา ลาก่อนเลยมึง เฮ้ยโอ้โหลาก่อนเลยมึง
ไอ้สัสมีทวิตด้วยอ่ะโอ้โหโดนชั่นมาคืนตรงนี้ ไม่เป็นไรได้ทารอนได้ทารอนเกมนี้ winnable ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรไม่มีใครขึ้นไปเอา minion อยู่ดี ไอ้ที่ทำเคนเนี่ยมันถึกมันคิดว่ามันถึกมากไงวะ ตีกูอีกวะเนี่ย
เอาเหี้ยซวยอย่างเงี้ย
ทางนี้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 
โง่
ไอ้เหี้ยหนักแล้วอันเนี้ย ไหวไหวได้หมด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 
ทวิตโง่ชิบหายเดินเข้ามาหากู
เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
โดน
คมไปว่ะ
โอ้โหกูตาย โอ้ยเด็กเหี้ยโอ้โหลาก่อนมาเมฆอุ้ย
ยัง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 ก่อน กูซูมให้นะให้กูยิงเลยไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงดิเอา
เอ้ยไม่มีด้วยว่ะไม่มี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 ตาบอด บับโอ้โห
โอ้โห
timing
แปดวิเฮ้ยใครสแกนมา เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตายห่า
อุ้ยแฟดใส่เลยเหรอโอ้ของจริงว่ะ
ใส่เลยไม่รอแล้ว
เอาเฮียชิบหายกูดึงมาไม่ให้มันฆ่ามึงไงแม่ขอโทษ เฮ้ยมาไงเนี่ย เอ้า ดึงไก่ยังวะกู อุ้ย โหเอาเลยเหรอถ้า skill โดนเมื่อกี้ตายแน่
ถ้าโดนนี่ตายนะ
เอ้า ไอ้แม่งดูทวิตโดน support ค่ะ โซโล่ด้วย
อาการหนักจัดอะฝั่งนู้นอะ
จิ้มโคตรแรงเลยทวิต นี่อะไรอะทอมเข็นมันเริ่มโยนแล้วเนี่ย
มันทำแบบนี้อยู่หลายรอบแล้วนะ
วิเดี๋ยวแปลกๆ เกือบได้วะ โอ้แม่งมันมีการ skill รักอะ โดนแล้วกู ถอยได้ถอยนะเออไม่มี skill ให้เด้อ
อ่ะ
อุ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยโดนอีทีเดียวตายเลย เรียบร้อย กูอยากจะเข้าไปยิงให้มึงสักทีว่ะ
กูมากูมา ทารอนไปไหนแล้ววะ โอ้โหทารอนเกือบแพ้กูอะ ไปช่วยบนดีกว่าวะ
กูซูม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  อ้าวซูมไม่เห็น หาย
แม้แต่ป่ายังแพ้กูอะ
<laughs>
ขี้ยกู support นะเว้ยแต่มันเป็น assassin นะดิ
ดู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  เฮ้ยเอาโล่ออกดิ
อาโลออกเฮียไม่ได้ กลับแล้วเลือกกูโลยไม่ถอย ห้าวอีกแล้วห้าวอีกแล้ว
หลบหมดแล้วกูอะ
เดี๋ยวมึงโดนบาสโคนพุ่งมาแน่
อ้าวแน่นอนชีวิต เอ ดีซี ชีวิต เอ ดี ซี ก็อย่างเงี้ย
โอ้ทอมคินแม่งดูดเลือดโคตรแรงมันออกลิฟบ็อกเกอร์มา ลิฟเมเกอร์ลิฟบ็อกเกอร์เฮีย
<laughs> หน้าสั่นอะ เวลกูนำ เอ ดี ซี มันห้าเวลมันทำเหี้ยอะไรอยู่วะ เล่นห้าสามเกมชนะแค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฝั่งนู้นนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กูซูมทวิตตาเลยวะเนี่ย
ลองยิงนัดหนึ่งดิเรียบร้อย โอ๊ยเอ้า เรียบร้อย
อะไรอะโดนเบดอีเหี้ย
โดนแบบมืดมึงสวยเฮีย สวยแล้วไอ้เฮียทำคิน
เฮ้ยดึงดึงโดนได้ไง
โอ้โห
แรงจังวะ
เฮีย มันลิ้นทีหนึ่งเลือดขึ้นทีหนึ่งอะ
เรียบร้อยทวิตตาย บับ
<laughs> มันลิ้นทีหนึ่งเลือดขึ้นทีหนึ่งอะ ไม่ดูไม่ดูทารอนเมก
ถ้าเรามันฟาร์มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ <laughs> ตัวอย่างพังอะไอ้เหี้ย ไม่ไม่รอดเลย ตายอ่ะโดนมิเลียน
อุ้ย
Unstoppable
แล้วเพื่อนมาช่วยเรียบร้อยโอ้ทวิตแม่งกระจอกจริงว่ะสามสิบสี่ แต่ก็ใช่ว่าทีมเราก็จะเล่นดีนะเฮียมึงดูดิ โอ้ไอทอมเคนตัวมันเฮียจริงว่ะมึงดูดิ
<laughs> เขาถึกอะ
โอ้เฮีย
ตัวนึงอยู่ไหนวะ ทันเดินไปไหนอะ <laughs> ไปดันบ้าน Lose two game in a row.
After I made a house, and my bro took off your mans. I heard that much on top shot up. I got that much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.